กินได้ครับ ไหนหันหน้าแก้วให้ดูหน่อยสิ เราซื้อมาจากที่ไหนเอ่ย คัดสรรในเซเว่นใช่ไหมคะ เป็นไงเป็นไง อร่อยไหมคะ
โอชา
โอ้เยี่ยม
โอชา
อร่อย พูดก่อน ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
โอชา
มาชา ทำไมหนูหัวฟูจังเลยอ่ะ โอ้ ทำดีๆลูกเดี๋ยวหก ไหนกินเลย เดี๋ยวค่อยเช็ดเนาะ
โอชา โอชา
ชื่นใจไหมชื่นใจไหม
เฮ้ย
ชื่นใจไหม
อยาก
ไม่เป็นไรลูก หุ้มไว้
นิ้ว
ขอมามากินบ้างได้ไหม วิน่ากินอ่ะ ขอดูสักทีได้ไหมอ่ะ มันคอแห้งอ่ะ ขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะ ให้มามากินค่ะ โอ้น่ารักจริงๆ
อย่าให้ใจอย่าให้ป้า
สดชื่นสดชื่นสดชื่น
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ยังไม่รู้เลยขอกินอีก
ได้หนีให้ป้า อร่อยไหม
ยังไม่รู้เลยขอกินอีก
อร่อยไหม อร่อยไหม
ยังไม่รู้เลยขอกินเพิ่มอีกหน่อย <laughs> อร่อยไหมคะ
อะไรสิ
อร่อยสิ หมายังไม่รู้เลยอร่อยหรือเปล่า <laughs> หวงเหรอหวงเหรอ?